และลูกนี้นะคะเป็นคะแนนของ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 
พี่ดำของพี่ไอคิว
น้อง ไอคิว ค่ะได้ไปก่อนหนึ่งคะแนน มาลูกที่สองกันเลย เชเบชโอเดเวอร์ Ready set three two one go shoot อ่าและลูกที่สองก็ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อืมและก็จะลงไปทักทายกันไหมและลงไปแล้วนะคะ แต่ก็กลับขึ้นมาใหม่ อ่ามีโฉบกันเล็กน้อย และลูกนี้นะคะจะเป็นคะแนนตีตื้นของน้องตีหรือไม่นะคะ หรือว่าจะเป็นคะแนนที่สองของน้อง ไอ คิว จดจดจ้องจ้องกันไปนะคะ และก็ลงไปโฉบกันเรียบร้อย อืมวิ่งวนอย่างนี้ วิ่งวนเป็นหนังอินเดียเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
และลูกนี้จะเป็นยังไง
สวัสดีจ้าลูก
วันนี้คุณพ่อมา
พี่ตั้มมาป่ะ
จะเข้ามาทักทายกันหรือไม่อ่ะ
นู่นอยู่ฮาร์เบอร์แลนด์
แล้วก็เริ่มมาแซกกันแล้วนะคะกลางสนาม
มากินนู่นเลยบ่ายสองครึ่ง
และลูกนี้นะคะจะเป็นยังไงจะเป็นยังไง
อ้าวตัวม่วงครับ
น้องตีนะคะหนึ่งเท่า
น้องตี คุณพ่อวันนี้จะเอาจริงเปล่า
เชเบ้โชเดเวอร์
วันนี้วันนี้ธีมสีแดงเอามาเล่นอีกแล้ว
เอาแกคุณพ่อ
มาเบเบลูกที่สามแล้วนะคะ ลูกที่สามนี้
มันสวยอ่ะ
จะเป็นคะแนนของใคร
แล้วก็ทำให้มันแบบพอ
แล้วมีทำสีอื่นด้วย
Ready set three two one go shoot
อะไรไม่พอ ให้มันพอแบบว่าพอถือได้
ก็ชูลงไปแล้วนะคะอย่างสวยงาม
ถ้าเรียนจริงขอให้ทำแบบนี้
มานะคะ ตอนนี้
จะได้จะได้ไม่ต้อง
ยังเกิดการห่วงเนื้อห่วงตัวนะคะ
เหนื่อยมาก
แล้วก็แซกกันไปนิดหน่อย
เน้นสวยงามนะคุณพ่อ
โฉบกันไปและโฉบกันมา
เน้นสวยเน้นสวยพี่ตั้มไม่ยอมเปลี่ยนตัวอุตส่าห์ทำให้ใหม่ไม่ยอม
และลูกนี้จะเป็นยังไงนะคะ ใครจะได้คะแนนที่สองไปก่อนกัน
เขาถนัดตัวนั้นหรือเปล่า
แซกกันกลางสนามแล้วนะคะ ตอนนี้
ของตีตัวไหน
และลูกนี้นะคะจะเป็นยังไงเกิดการกดกัน
เวอร์
อ่าน้อง ไอ คิว นะคะสองคะแนน เชเบ้โชเดเวอร์
แต่โค้ชหาซื้ออะไรไม่ได้เลยอ่ะ
แล้ว
ไหนไหนอะครับ
หาไฮเชนก็ไม่ได้
ไอเซน
เออ
Ready set three two one go shoot
จะเอามาลองไงเหยพ่อ
ปกติไอเซนก็ขาย
แล้วก็ลงไปแล้วนะคะลูกนี้
ไฮแรนดอมอ่ะ
น้องตีจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่นะคะ หรือว่าจะเป็นคะแนน
ไม่ไฮแรนดอม
ไอเอ็กเซนเฉย
สุดท้าย ของน้อง
ไฮไฮไอตัวสีม่วงๆคิงเดกุปะวะ
ไอคิว บนกันไปอย่างนี้นะคะเวียนเทียนกันแล้ว
ตัวสีม่วงๆที่มันอยู่ใน
และลูกนี้จะเป็นยังไง
อยู่ในอะไร อยู่ในวิงอ่ะ
จะเข้ามาทักทายกันหน่อยหรือไม่นะคะ
เซตนั้นอ่ะ
วนกันอย่างนี้ก็ตาลายเหมือนกันนะคะเนี่ย
ตีวิ่งทำไมอะลูก
อ๋อเป็นน้องตีนะคะวิ่งแล้วก็ลงมาแซกกันแล้ว
จะได้ดูดแล้ว
และตอนนี้ถ้าจะเป็นยังไงแซกกันไปแซกกันมาอยู่กลางสนามจดจดจ้องจ้องกันไปนะคะตอนนี้
เมื่อกี้หนูได้เปลี่ยน
และคะแนนลูกนี้นะคะเป็นของเสมอใจ
ทำไมครับ
โอ้
ชุดครั้งที่สองลูกที่สี่
เอาแล้ว
Ready set three two one go shoot เนียนทั่วสนามเลยนะคะน้องตี และตอนนี้ โฉบกันไปและโฉบกันมา สกอร์ตอนนี้ยังคงอยู่ที่สองต่อหนึ่งนะคะ อ่า และ วิ่งวนกันอย่างนี้ จะมาทักทายกันอีกหรือไม่ แล้วก็ทักทายกันเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ แซกกันไปแซกกันมาอยู่กลางสนาม และลูกนี้นะคะจะเป็นคะแนนของใคร
ก็เวอร์
อ่า
เวอร์
เวอร์ได้
เวอร์มัน
อ่าสองเท่า
ไม่มี
ลูกที่ห้านะคะ ลูกตัดสินเชอร์เบเชอร์เดเวอร์
โอ้
อ้าวตัวเดียวกันด้วย
คนละตัวกันเลย
คนละตัว
คนละตัว
รู้
เหมือน
กันเลย
คนละ
พี่
ยังไงตัวเดียวกัน
ตัว
เบส
อ๋อ
เหมือนพี่เบสเลย
อ๋อหมายถึงเหมือนของพี่เบส
อันนั้นหมุนซ้ายของหนูหมุนอะไรลูก
หมุนขวา
ขวา
เฮ้ยอย่าไปกลัวลูกวัด
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ Ready set three two one go shoot และลูกตัดสินนี้นะคะ ก็ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มือขวาจานลูกซ้าย
ในลูกนี้นะคะจะเป็นคะแนนสุดท้ายของใครจะเป็นของน้องตีนะคะหรือว่าอ่า
อุ้ยเด้งไปเลย
และออกไปอย่างสวยงาม
แล้วหมุนซ้าย
พี่ไอคิว
ได้ไงอ่ะ
น้องไอ คิว นะคะ The Winner ของรอบนี้ชนะกันหน่อย
อ่า
ยอดออกแบบสวยงาม
อ่าอย่างที่